ใยฟูดีปะ
อ๋อต้องมัดเนี่ย
มาเทียบอย่างคือพวกเขาไปรถ
จักแล้ว ย่านมัน
บ่เปิดรถ
บังนะ
บ่ฟ้าสิบังดอก ทั้งนี้มันสิยืนได้หรือนี่ โอ้โห เบื้องใต้สั้นน่ะทะลุแล้วพุ่นน่ะ
เขาได้แล้ว
ความชื้นกำลังดีพี่อ่าน อย่าสั่นถึงใส่เท่านี้ก็พอนี่ นี่ล่ะใยเห็ด ที่เกิดดี
อืม เดินทะลุดีดีว่ะ
แต่ว่าคุณภาพดอกสิเป็นจั่งใดก็อยู่กับแม่พันธุ์เด้อบัดนี้ พอเดินแล้วปุ๊บ เนี่ยซุ้มจั่งซี้จะเกิดดี เนี่ยใยมันกินทางในดีนะ
เออใหญ่คืออย่างอันลงนั่นล่ะลงนั่นบ่ค่อยเห็นใหญ่แต่ว่าทั้ง
อ่า
ทั้งในดินโอ้ยมีแต่ใหญ่
อืม
เมื่อวานนี่ก็ว่าเสียของซื้อถ้าปานนั่นก็พูดน่ะ
อืมเหี่ยวซั่นเด้
เออเดินย่อยลงเดินบ่ซั่น
เจ้าสายยางอันใดฉีดวะเนี่ย
สายน้อย เครื่องน้อย
เอา เอามาโลดเดี๋ยวสิฉีดให้ ถึงถึงนี่ถึงถึงนี่บ่ต้องฉีดหยังเลยปล่อยเลย ห้ามแตะต้อง
บ่ผิวบ่
บ่ ห้ามแตะต้องเลยปล่อยเลย
โอ้ เปียกกูมู
แม่นมันจะเปียกกว่าเขาเขาจิใส่แค่ซี่สั้นนี่
อืม
อ่ะทีนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราพามาทำการตัดใยเห็ดฟางกัน ด้านบนเราจะ เช็คความชื้นแล้วความชื้น มากกว่าเพื่อนนะครับใยไม่ค่อยเดินเราไม่ตัดนะเราตัดชั้นกลางกับชั้นล่างนะครับ เดี๋ยวน้ำก็เป็นน้ำคลองนะ บอกว่าเล็งแห้งกว่านี้จักหน่อยนะ เล็กอีกน้อยหนึ่ง
ครับ
หอมหอมกลิ่นเห็ดแล้วเจ้าฉีดขึ้นทั้งใต้น้ำ
อืม อืม
เนี่ยฉีดใต้แผงน้ำแม่น
ไม่เจอเดี๋ยว
ให้มันยุบแม่น ทั้งใต้ก็ฉีด เนี่ยพอมันยุบพันๆก็พอบ่ต้องเปียกทั้งเทิง นั่นล่ะพอละ สั้นล่างจะให้เปียกก็มูแน่เพราะว่าเวลาน่ะมันแห้งไว้ก็มู
แม่นอยู่
ล่างกับกลางอ่ะเปียกไว้เพราะเป็นหยังดอก ล่างกับกลางเปียกได้เลย เนี่ยความกว้างสั้นเท่าเนี่ยกำลังดีของอุทัยกับซ้ำนี่เด้ เขาบ่ได้กว้างเด้
อืม โอ้เห็ดออก
อันนี้คือไปฮอดหม่องเขามาแล้วเด้จังกล้าว่าเนี่ย
ว่าเห็ดออกดีสนายไว้ด้วย
จึ แม่นแล้วเราก็ใส่แต่ว่าเราใส่หนากว่านี้ หนาอีหลี
แป้งกากอ่ะ
แม่นกากดิน
อืม
บ้านเฮาใส่ซ้ำนี่ก็พอละอากาศบ่คือเขา คนละสภาพ เนี่ยเจ้าเจ้าจี้ให้ใยแบบเนี่ยมันขาดออก แม่นให้มันขาดออกถ้าถ้ามันแห้งมันจะเป็นหนังหมู เนี่ยพวกเป็นเงาเสีย
อืม
จี้ให้มันขาดออกจากกัน ใส่น้ำแห้งกระแทกมันลงไปเลย
แต่ก่อนน่ะเจ้าของฉีดน่ะเพราะ เดินเผินแล้วก็เป็นแผ่นอยู่
อืมนั่นล่ะมันจะเป็นหนังหมูแล้วเห็ดจะบ่เกิด
อืม
ตัดคือเอาให้เปียกเอาให้ขาดไปเลย
โอ้พอสั่งเดี๋ยว
นั่น
มันหลายคนหรือ
ฮะ
ย่านมันหลายคน
บ่หลาย หยดใต้สั้นได้ก็บ่เป็นหยังข้างล่างกับตรงกลางอ่ะ เดี๋ยวคืนนี้ก็บ่ได้ปิดโลงอยู่แล้วเปิดได้เบิดคืนล่ะ
เอาเปิดได้ดิ
เปิดเลยเพราะว่าเจ้ายังบ่จ่อหูเดี๋ยวใยมันจะเดิน บัดที่นี่ ข้อต่อไปก็คือ ห้ามแห้งแล้วก็ห้ามให้ใยเดิน มาฟูแบบนี้อีกถ้าฟูแบบนี้แสดงว่าอากาศบ่พอต้องฟ้าวระบาย
มีอยู่แล้วว่าเพิ่น
มันจะมีเดินเบากับเดิน เนี่ย ถ้ามันเดินเบามาแบบเนี้ย เต็มแบบนี้ แต่ว่าบ่ฟูแบบเนี้ยใส่ได้ แต่ว่าต้องนับมือยุบ บ่แม่นนับมือฟู ถ้านับมือฟูแสดงว่ามีปัญหาอากาศบ่พอแล้ว ต้อง ต้องเปิดประตูต้องระบายอากาศทันที ถ้าก้อนเห็ดจิติดเม็ดรู้สึกว่าสั้นข้างล่างเฮือนใดจีแห้งฟ้าวหดน้ำไว้
ถ้า
แต่ห้ามหดหลาย
ถ้ามันบ่ได้ติดเนี่ยมันบอก
แม่น ถ้ามันติดเม็ดมาน้อยๆ ส่ำไข่ปลาแล้ว แห้งไปมันจิแตะต้องหดน้ำได้บ่ได้
ว่าพอดีวะ ทำเนี่ยครับ
ขาเด้อ
เออ ทั้งว่ามันคมดีด้วยเนี่ยบัวเนี่ย
กำลังดี
อืม
อืม
ตอนเครื่องไงตี บัวแตกกูเนาะ
<laughs>
โอ้ยสองอันสามอันก็แตกเบิด
หัว หัวบัวทะลุออกเลย
อืม โป้งไปปูน หลุดมือจนแตกกูทันโอ้มคักจะเนาะกูวะ
อืม ล่างกับกลางหดได้เต็มที่เลย จิหยด กระสร้างมัน เพราะว่าจิใส่การระบายอากาศหลายเติบอยู่ ข้างล่างอ่ะหยดได้เต็มที่เลย <laughs> เพราะว่า คันอากาศมันเข้ามันเริ่มแห้งแต่ข้างล่างล่ะ
โค้งลงไปพุ่นก้อนเห็ด
อืม
อิหยัง
ฮะ มันบ่แม่นเม็ดเห็ดดอก <laughs>
เม็ดน้ำไม่หรอกกูที่
เออ เข้ามาก็ต้องเบิ่งก่อนว่ามีใยเป็นราขาวบ่ มีราอื่นแทรกบ่
นี่บ่
ฮะ
มันมีล้าขาวบ่
ราขาวบ่มีแต่ เห็นตัวนี้
ฮะ
ราเห็ดผักชี
เมียนอยู่ นั่นเนี่ยจุ่มๆเนี่ยแต่
ขาวๆแม่น แต่ก็บ่เป็นหยังดอก
มันบ่เป็นหยังหรอก
ปกติ บ่ได้ซีเรียสดอก ราขาวบ่มีเพราะว่าใยเห็ดฟางกินเบิดแล้ว คุมเบิดแล้ว ตอนนี้นะครับผมก็ ทำการ รดน้ำตัดใยนะครับ ลงเห็ดของเราเรียบร้อย อย่างที่พาดูต้นคลิปนะครับ ที่เราทำการตัดใยแค่นะชั้นกลางกับชั้นล่างสุดนะครับ ชั้นบน เราไม่ตัดเพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าความชื้นสูง นะครับ ถึงจะมีเขาจะมีเส้นใยแค่ปะปลายเห็นไหมครับ ถ้าเราไปรดน้ำเพิ่มอ่ะความชื้นมันมันจะเกิน เพราะอะไรถึงเกินนะครับ เพราะบนผ้ายางด้านบนมันมีเม็ดน้ำค้างอยู่ เพราะว่าเป็นโรงโรงเรือนใหม่ ทีเนี้ยถ้าเราไปลดเพิ่มนะครับ ด้านล่างก็มีความชื้นอยู่แล้ว ลอยไปด้านบนครับ น้ำจะเยอะกว่าเดิม และหยดใส่ชั้นที่อยู่ข้างบนสุดนะครับ มันก็จะชื้นยิ่งกว่าเดิม ถ้าเราไปรดน้ำ ทีเนี้ยวันนี้นะเราทำการตัดใยในช่วงของ อ่าเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ ตอนนี้เวลา สิบหกนาฬิกานะ ก็เป็นถือว่าเป็นช่วงเย็นนะครับ เราก็จะเปิดโรงเรือนไว้แบบนี้นะครับ เราจะไม่ทำการปิดโรงเรือนทั้งคืนนะครับ เพื่อระบายความชื้นส่วนเกิน เพื่อไล่ความชื้นส่วนเกิน เพื่อไม่ให้ตัวโรงเรือนเกิด การบ่มแก๊สหรือ ความร้อนสะสมมากเกินไป แล้วก็อีกประการหนึ่งคือตัวโรงเรือนยังไม่ได้ทำการเจาะรูใดๆ เพราะเป็นโรงเรือนใหม่นะ ถ้าเราปิดทั้งหมดนะครับ มันจะเกิดความร้อน มันจะเกิดแก๊สนะครับ มันจะเกิดไอความชื้นนะครับ แล้วมันจะเป็นหยดน้ำขึ้นมาบนหลังคาผ้ายางด้านบนแบบนี้ แล้วมันจะหยดลงใส่ชั้นด้านบนทำให้ความชื้นเพิ่มไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นชั้นล่างกับชั้นกลางวันนี้สังเกตดูว่าเราลดน้ำนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมีอาการหยดใต้ชั้นหลังจากที่ลดไปสักระยะหนึ่งแต่ไม่ได้ลดใต้ให้หยดใต้ชั้นในทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นความชื้นด้านล่างกับตรงกลางเราลดเผื่อแล้วเรียบร้อย เส้นใยตัดขาดเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นคืนนี้ปล่อยให้อากาศถ่ายเททั้งคืนครับ เพื่อเติมอากาศให้กับเส้นใยเห็ดฟางหลังจากที่เราทำการลดน้ำเติมความชื้นเข้าไปนะครับ แล้วก็การตัดใยนะ ใยที่ฟูๆมากๆเนี่ยครับ เราก็จะใช้น้ำแรงๆนะครับ ทำการลดลดจน อ่า เหมือนเราหว่านเชื้อใหม่ๆครับ จนมองไม่เห็นเส้นใยนะ เพื่อให้เส้นใยเขาหายไป ทำไมถึงต้องตัดแบบนี้ การที่ตัดใยแบบนี้นะครับ เขาจะทำให้ อ่า เส้นใยเห็ดฟางเนี่ย เขาเร่งรัดตัวแล้วก็เกิดมาพร้อมกันนะครับ หรือใกล้เคียงกันนะ ยิ่งหนามากยิ่งต้องใช้น้ำแรงมากครับ เพื่อทำให้เส้นใยของเขานะ ยุบและหายไปนะ ถ้าตัดใยไม่ขาดนะ ถ้าตัดใยไม่ขาด เขาจะเกิดอาการ ถ้ามันแห้งมันจะกลายเป็นหนังหมูนะครับ ก็คือเป็นเชื้อเห็ดนะครับ ที่กลายเป็นรวมกันจับเป็นแผ่น แล้วก็มีความแข็งกระด้าง ทำให้เห็ดไม่สามารถเกิดดอกได้นะครับ บางทีเห็ดไปเกิดอยู่ใต้เส้นใย เห็ดก็ยุบก็ฝ่อไป เพราะว่าไม่สามารถผ่านเส้นใยที่มันเป็นหนังหมูได้ ก็เกิดอาการยุบความเสียหายในการเพาะเห็ดก็จะเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ สังเกตดู ในโรงนี้จุดที่เสี่ยงที่จะเป็นหนังหมูก็คือบริเวณแบบนี้ เห็นไหมครับ เนี่ย แบบนี้คือตัดใยไม่ค่อยขาดเห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ย แบบนี้นะครับ จริงๆแล้วต้อง ต้องเอาให้ย้ำให้กว่านี้ แต่ตรงนี้มันหนาจริงๆนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยว พรุ่งนี้เดี๋ยวเรามา มาดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาแก้ไขอีกทีหนึ่ง อ่า เราก็ต้องระวัง ถ้าเป็นกรณีแบบนี้ต้องระวังว่า อย่าให้ความชื้นหายนะครับ อย่าให้ความชื้นหาย แล้วก็ให้มีความชื้นตลอด ถ้าเป็นหนังหมูเหมือนจะแห้งจริง เดี๋ยวเราใช้คลาดเนี่ยครูดเลยนะครับ ครูดหน้าพลิกหน้านะ เพื่อให้ ใยที่มันจับด้านหน้าเนี่ยพลิกตัวนะครับ เกิดการเดินเส้นใยใหม่และให้เกิดดอกเห็ด นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราผมมาดูอีกทีนึง ว่าจะควรจัดการยังไงกับในโซนที่แบบ แผงที่ชั้นเพาะที่มีเส้นใยลักษณะ เป็นแผ่น มีความหนาแบบนี้ครับ ไม่รู้ว่าเห็นไหมนะ เนี่ยครับ เป็นแพรแบบเนี้ย บางจุดอะนะครับ นะ แล้วเราก็จะมาจัดการกันอีกทีหนึ่ง <laughs> ด้วยการอาจจะใช้มือลูบหรือคลาด เกาะหน้าผิวแปลงไปนะครับ ก็ในการตัดใย สำหรับวันนี้ของทางฟาร์มของเราก็น่าจะมี ประมาณนี้นะครับโรงเรือนก็เป็นโรงไม้ปกติธรรมดานะครับ ซึ่งอายุใช้งานก็ไม่นานหรอกนะ ก็อาจจะปีหน่อยๆหรือปีนึงนะครับ แต่ก็ มาดูกันว่า คุณภาพดอกกับการเพาะเห็ดกับชั้นเพาะที่กว้างหนึ่งเมตรนะครับ ยาวอยู่ ที่ แปดเมตรนะ โรงเรือนแปดเมตรนะครับ จะให้ผลผลิตสักเท่าไหร่ในการปรับปรุงของ ในการปรับปรุงการเพาะเห็ดแบบโรงเรือนของเราในรอบนี้นะครับ กับหลักทฤษฎีวิชาการกับ เชื้อเห็ดฟางที่เรานำมาลงนะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ทางช่องของเรา มีสาระดีๆมาฝากแน่นอนครับผม เดี๋ยวพาออกไปด้านนอก ตอนนี้อยู่ด้านในรู้สึกว่ามีความอบอ้าวนะครับ ขนาดเปิดอากาศให้ถ่ายเทตลอด อากาศข้างในก็คืออ่ากำลังมีความอบอ้าวที่พอดีที่เห็ดเขาจะออก เห็ดฟางไม่ได้ต้องการอากาศที่อบอ้าวแบบมากมายนะครับ แต่ว่าหลังจากตัดใยปุ๊บเขาต้องการอากาศที่ถ่ายเทสะดวก เหมือนเราอยู่ด้านนอกอากาศอุณหภูมิ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง องศา แล้วก็มีความสบาย มีความชื้น มีความ อบอ้าวนิดๆนะครับ แค่นั้นนะ ถ้าเขาไม่มีอากาศเลยหรืออบอ้าวมากเกินไป เขาก็ไม่ติดดอกติดเม็ดดีนะครับ แล้วก็การเจริญเติบโตอาจจะชะงักหรือไม่สมบูรณ์แบบอย่างที่เราต้องการนะครับ เพราะว่าผมเคยลืมปิดโรงเรือนแล้วอากาศวันนั้นน่ะ มัน มันเย็นทั้งคืนเลยสรุปว่าเห็ดฟาง ออกดีนะครับ ก็เลยสรุปได้ว่าเห็ดฟางจริงๆแล้วหลังจากตัดใยเขาต้องการอากาศข้างนอกเหมือนที่คนเราอยู่เลยสบายๆนะครับ ไม่ต้องไปคิดมากแบบกลัวอุณหภูมิหมด กลัวอุณหภูมิหาย กลัวความร้อนไม่มี หลังจากตัดใยรีบหุบอากาศ ต้องเสียบประหลอดวัดอุณหภูมิต้องสามสิบองศาขึ้นตลอดไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ เพราะฉะนั้น อากาศแบบธรรมชาติและสบายที่สุด มีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อยขยับอุณหภูมิ เห็ดฟางไม่มีปัญหาเห็ดฟางเติบโตได้ ไม่จำเป็นต้องเลี้ยงอุณหภูมิ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาตลอด บางทีอุณหภูมิเขาค่อยไต่ขึ้นจาก ยี่สิบห้า ไป สามสิบสอง ค่อยลดจาก สามสิบสอง หรือ สามสิบหก ค่อยๆลดมาเหลือ ยี่สิบแปด หรือ สามสิบ อ่า ยี่สิบเก้า เงี้ยได้ แต่เขาจะไม่ชอบอากาศที่สวิงว่า ตอนกลางวันร้อนกลางคืนหนาวจัดอย่างเงี้ย ตัวนั้นจะอันตรายกับเขานะครับ อ่า ก็ฝากไว้เป็นแง่คิดประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยวจะพามาดูเห็ดโรงนี้นะครับ พามาติดตามจนจบจนเก็บเห็ดเลยนะครับ ว่าจะออกมายังไงครับ คลิปนี้ก็คงฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ